จำนำไม่ได้ แต่ใส่แล้วโก้
ใส่แล้วก็ยายอย่าใส่บ่อยนะเดี๋ยวว่าจิมมี่หาเรื่องนะ
ยายใส่บ่อยแล้วบ่เอาหนังอยู่เท
แต่ อย่าใส่มานั่งขายฟักทองนะยาย
โอ้ยเขาว่าคือเส้นใหญ่แท้น่ะ
ไว้ เขาว่าจิมมี่คือรวยแท้สิท่องเป็นบักใจ
เออ
มันจะมีอีกลายหนึ่งยายที่ว่าเหมือนคนที่เคยมากกอกๆจำได้นะไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาเนาะ
บอก
ค่ะเข้าใจค่ะพี่
มีเส้นนั้นประมาณ
สวัสดีค่ะ
ไม่เกิน 1,500
สวัสดีค่ะวันนี้
เออ
นะคะ
ตัวนั้นน่ะ
พี่จิมมี่เรื่องจริงนะคะเรื่องจริงผ่านจอ
แต่ อันนี้ของผมมันของปลอมนะของเพื่อนของจริง
มาถึงบ้านคุณยายอุ่นแล้วนะคะมาพบคุณยายอุ่น
ของจริงก็คือแท้ ถ้าเป็นของจริงแล้วมันเป็นหมื่นเป็นเท่าใด
แล้วก็
เอาแม่
เท่าใด
มอบทอง
ก็คูณ
เอามันก็เปรียบเทียบ
ให้คุณยายอุ่นหนึ่งเส้น
20,000 เข้าไป
ไม่ได้นะยาย
นะคะ
ถ้า10 บาทก็
ฮะ
ของจริงน่ะ
ส่วนน้องอ้อผู้ช่วย
300,000
บอก
แทนนะคะ เรียกพี่กำนัน
เส้น
เนี่ย
ที่
เขาเรียก
เส้นซ้ำนี้นี่ก็หลายหมื่นเนี่ย
ยายใส่อยู่ตอนนี้เนาะ ยายใส่อยู่ตอนนี้ถ้าเป็นของจริง3 บาทก็ตกอยู่เท่าไหร่ 7-8 หมื่นเนาะ
75,000
75,000 เส้นละ25,000
75,000 ยายราคา
โอ้โห
75,000ลูกเขาให้นะ75,000มันนะ
ค่า 75,000ไม่ได้คอยไม่ได้ใส่เนาะโอ๊ยมาใส่มื้อนี้เนาะ
พูดชัดๆเด้อยาย
วันอีหยัง ฮะ
เว้าชัดๆของปลอมเด้อผมเอาให้บ่แม่นของแท้เด้อ
จ้าก็รู้อยู่เนาะ
เดี๋ยวจะหาเรื่องผมเด้อ ของปลอมแต่ใส่ถุงมานี่ก็หูเยอะใส่ถุงมานี่ถ้าของแท้มันต้องเป็น
ใช่
กง
เป็นห่อสีแดงเนาะ
เออกงสิดี
แล้วก็อยู่ในกล่อง
และตรงไอ้ อะไรเขาเรียก
ตะขอ
ตะขอมันต้องมียี่ห้ออันนี้มันไม่มียี่ห้
ได้พลึกก็ไม่ได้ก็ยาดอกคะแนนแล้วเอามาใส่
อนี้ก็งัดยากเลยเพราะว่ามันเป็นของปลอมไงงัดยากเลย
คงจะถ้าของจริงคงไม่มีวาสนาได้ใส่เส้นใหญ่เท่านี้
บอก
แต่ถ้าเส้นเล็กก็ <laughs> แต่ถ้าเส้นใหญ่แบบนี้ก็ไม่มี
คือแท้ คือแท้
เดี๋ยวเขาละเห็นอ้าวยายอุ่นทำไมจะมีเงินมาก
วาสนา โอ้ ไม่
ซื้อทองใส่ล่ะ
เห็นฟักทองอยากกินบ้าน
เดี๋ยว FC ก็บอกว่ายายขายของจนได้ใส่
เราจังลุงจิมมี่กลับมาแล้ว
สร้อยเส้นใหญ่
เออ
มาแล้วค่ะเพื่อนกลับมาแล้วสวัสดีตอนเช้าจ้าน้องเบน
มาพร้อมกับเอามาทองมาให้
มาพร้อมกับอะไรที่เป็นทองทองนะคะ
ทองปลอม ทองปลอมนะยายนะ
เหลืองอร่าม
เหลือง
กำนันแจก
มาพร้อมเหลืองอร่าม
อารามนะ
ทอง
เหลืองอาราม
แจกทองแจกทอง
แจกทอง
ตอนนี้คนดู700ไปอยู่มุกน่ะไปทายอีหยังก็ยาบ่เกิน20คนคนเบิ่งน่ะ
โอ้โห
บอกพี่
เอ๊ะเพอคือเป็นอันนั้นนะ
จนใจสิขาดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ไปถ่ายรับปริญญา
จะข่าวเอ๊ะเด้อมันละเปิ้นเด้อ
800คน ไล่สดมีคนเบิ่งอยู่17คน โอ้คิดฮอดคิดฮอดกกอกคิดฮอดยาย้อุ่นเด้
ขึ้นหอกก็กอกเด วะ
อันนี้มานั่งเบิ่งยายอุ่นนี่700
กินนอนใจอุ่น
คุณน่ะมานั่งเบิ่งยาย
ป๊า
มันดังเบิ่งซื่อๆก็เจ็บ
อุ่นใส่สร้อยทอง 700นะยาย
เออเขาก็เบิ่งยายแล้วอ่ะเอ้ายายอุ่นทำไมจะมีทองใส่
คุณยาย
โอ้ย
โอ้พระ
ยาย
ป๊า
จะมาแล้วค่ะ
นี่ได้ถุงยายถ้าไม่ใส่ก็ใส่ถุงไว้เด้อโอเคครับ
ป๊า
เดี๋ยว
สำหรับ
วัน
ถ้า
คลิปนี้
นี้จะใส่โชว์
มีประเด็นมาทำไงดี
วันนี้จะใส่โชว์
ฮะ
ถ้ามีประเด็นทำไงดี
นะ
โอ้ย
คุณยายตกใจนั่ง
ไม่รู้แหละ
อะไร
อยู่ดีๆก็มีทองหล่นทับนะคะ
ดูใครดูมาเด้อโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
น้องผู้ช่วยแทน
ย้ำนะครับ
เอาเสือไว้ก่อน
ก็งง
ทองปลอมนะครับย้ำนะครับทองปลอมนะครับสวัสดีครับ
ป้าใส่เหมือนมากเลยมันสว่างใช่
ฮะ
มันของแท้เลยเนาะ
น้องอ้อใส่สวยค่ะ
ใช่ใช่น่าใช่นะ
เหมือนของแท้ละติ
คุณยายต้องโชว์หน่อยค่ะ
สวัสดีครับคุณนัช
คุณยาย
ฮะ
ชาคุณตะรองคุณ
คุณยายต้องโชว์หน่อยค่ะ
โอ้
ต่อยคุณปีประภาคุณธิดา
นี่นะคะเรียกลุง เรียกพี่กำนันนะคะเรียก
คุณ CFC คุณกนก
ใช่
ลุงจิมว่าพี่กำนัน
นาถ
ได้กำนันเรียกเลยกำนันได้ทองเส้นหนึ่งนะ
ได้ทองเส้นหนึ่งเลยนะ
ครัวอ้วน
น้องอ้อตกใจเลยงงได้จริงๆเหรอ
คุณสุรสวัสดี คุณจันเพน
ถอดออกจากตัวให้เลยเนาะ
ป้าวันนี้วันเกิดป้าแตนนะป้า
เพราะว่าปกติก็หยอกป้าตลอดนะคะ
เหรอ
วันนี้วันเกิดป้าแตน
เหรอ
ป้า FC บอก
คุณยายก็ได้อีกเส้นแล้วเหมือนกันนะคะ
วันอังคารบอกอีเต็ดเกิดวันอังคารบอก
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันที่ 7
ผมกลับมา
นี่นะคะคนให้
ทำไม
วันที่ 6หรือว่ามันนี่นะ
กลับมาทำไม
ค่ะวันนี้กำนันรวยจริงแจกทองหนึ่งเส้น
กำนันจิม
กำนันจิม
กำนันจิมนี่รวยจริงสิ
กำนันจิมนะคะ อันนี้ก็พูดหยอกกันเล่นนะคะ
ค่ะรู้สึกยังไงคะที่กำนันถอดทองจากคอให้อะ
โอ้ย
ก็รู้สึกดีใจว่าแม่
ถ้าเป็นทองแท้นี่
แล้ว
ไม่
5 บาทนะเนี่ย
แกตกใจเลยนะให้หนูจริงๆเหรอ
ตกใจไหม
5 บาทนะ
นึกว่าเป็นของแท้
ตกใจ เออ ตกใจ
5 บาท
ไม่กลัวแฟนพี่จิมมี่จะเข้าใจผิดนะนึกว่าเป็นของแท้โอชาวะซ่า
ทันที ตก
โอ้
พี่จิมมี่แจกทองนะคะรวย
ทองจากร้านลูกสาวเอง
จ้า
จริงนะคะ
ค่ะ
จิมมี่รวยจริงนะคะจิมมี่แจกทอง
ไม่ใช่ของแท้ดอกของปลอม
ก็เลยเอาให้มาแจกเอาลองมาดู
ของปลอมก็ใส่ขอจะได้ใส่เอามาดู
ไม่ได้ตั้งใจมาแจกจริงๆดอกพี่จิมมี่ก็พอดี
ขอบคุณค่ะคุณยาย
ซื้อมา
ขอบคุณค่ะ
ถือมาติดรถมาพอดี ก็เลยบอกว่าทักว่าอ้าวพี่ท่านกำนันมาแล้วเหรอคะผมบอกอ้าวเจ้าเอิ้นข่อยกำนันผมว่าซัน
คอยได้ของให้อยู่มาพี่มาพี่
เดี๋ยวข่อยมีของให้ผมว่าซัน โอ้
ยายจะไปเอิญทันกำนันแล้ว
ยายก็งงนะคะยายก็งงนะคะแอดก็งง
เออ
รถป้ายแดงไม่พอยังแจกทองอีกนะคะแจกทองสองเส้นเส้นละ3 บาทค่ะวันนี้ พี่จิมมี่เรื่องจริงให้ทองกับน้องอ้อกับคุณยายอุ่นนะคะ
กำไรจะเอา
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนูนาด้วยเด้อค่ะเด้อ
บอกเด็กกินข้าวกินน้ำเราออกมา8 โมง